ครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลานะครับ วันนี้นะครับรวมรุ่นเลยพี่ชายนะครับ มีมาให้สี่รุ่นนะครับ เดี๋ยวมาลองเลือกรับชมมาพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับนะวันนี้ก็มีทั้ง รุ่นสิริมงคลนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อโสธรนะครับ แล้วก็สมเด็จนะครับ แล้วก็เหรียญพระพรหมศักดิ์สิทธิ์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับมารับชมไปพร้อมกันนะครับพี่ชายนะครับวัตถุมงคลหลวงหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ เดี๋ยวมารับชมรายการแรกกันเลยนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวมารายการที่หนึ่งกันเลยฮะ รายการที่หนึ่งองค์แรกฮะขออนุญาตเปิดออกมาฮะ รายการนี้เป็นองค์พระศิวลีนี่ครับนี่ฮะผิวออกแมงทับนะฮะสวยๆลงยาจีวรนี่ฮะเป็นพระศิวลีนี่ครับพิมพ์นั่งนะพี่นะพิมพ์นั่งเลยนี่ฮะ ไม่ต้องยืนลำบากนะฮะนี่นะครับเป็นพิมพ์นั่งเลยนะเป็นความหมายดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะของพระศิวลีรุ่นนี้รุ่นสิริมงคลพี่ชายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตัวเดียวฮะหมายเลขเจ็ดพี่นี่ฮะรายการที่หนึ่งนะครับสองร้อยนะฮะสองร้อยยี่สิบบาทนะครับพร้อมจัดส่งพี่ชายนะฮะรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมารายการที่สองฮะดูกล่องก็สวยเลยพี่แค่กล่องก็สวยเลยนะ กล่องแบบไม่ค่อยมีใครทำอันนี้นะสวยๆ นะครับ ต่อมารายการที่สองฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดนะพี่ชายนะฮะรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันครับพี่นะฮะรายการที่สองนะครับแต่ถ้าพี่ๆจับคู่ได้นะครับนะผมขอคู่ละสามร้อยห้าสิบในกันละกันนะพี่นะจัดให้นะครับแต่องค์เดียวต้องสองร้อยยี่สิบบาทนะพี่นะ นี่ฮะต่อมารายการที่สามฮะรายการนี้ฮะ นี่ฮะเนื้อทองแดงผิวมะขามพี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบเก้านะครับองค์ที่สามหน้ากากชุบทองพี่ หน้ากากทองทิพย์ชุบทองพี่นี่ฮะ รายการนี้รายการที่สามนะครับนะแบ่งปันนะครับเท่ากันพี่ชายนะครับองค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะพระศิวลีนะครับนะนี่ รุ่นสิริมงคลนี่ฮะวัดจัดสร้างนะครับ รายการนี้นะครับนะองค์ที่สามนะพี่นะงามๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่สี่นะครับรายการที่สี่เปิดออกมาครับพี่รายการนี้ฮะเป็นเนื้อมหาชนวนมวลสารพี่เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสองฮะ เลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสองครับรายการนี้ลงยาจีวรนะพี่นะ ลงยาจีวรนะพี่นะรายการที่สี่นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่นะพี่ดูดอกบัวนะครับนะ รายละเอียดการเป็นทำบล็อกคมกริบนะพี่นะรายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับนะรายการที่สี่จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายรายการถัดไปนะครับ เป็นรายการที่ห้านะฮะ รายการที่ห้ารายการนี้ก็สวยพี่เป็นเนื้อผิวลุ้งฮะ เนื้อผิวลุ้งลงยาจีวรครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดนะครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดพี่นะ ผิวลุ้งเนี่ยฮะสวยๆเลยรายการที่ห้านะครับ องค์นี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทเช่นเดียวกันครับ และสวยๆเลยพี่ชายนะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อนะครับกับรุ่นที่สองนะครับนะเป็นองค์ที่หกนะครับ เป็นหลวงพ่อโสธรฮะ มาเปิดมาองค์แรกครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงฮะ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงคุยพื้นลงยาชมพูฮะ หน้าหลังด้วยนะพี่นะ เลขค้นเบอร์หนึ่งหกสองครับนะเลขค้นเบอร์หนึ่งหกสองพี่ชาย รายการนี้จับคู่ไม่ได้นะ แต่น้องแบ่งได้เลยครับนะ องค์ละสองร้อยยี่สิบบาทนะครับเอ้ยองค์ละสองร้อยพอพี่จัดให้ องค์ละสองร้อยบาทพอพี่นะครับ รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดเปิดออกมาพี่รายการนี้ได้เนื้อมหาชนวนนะฮะเลขเบอร์สองสามหนึ่งฮะสองสามหนึ่งพี่เนื้อมหาชนวนหน้ากากชุบทองพี่หน้ากากชุบน้ำทองพี่นะฮะรายการนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันพี่ชายสองร้อยบาทเหมือนกันฮะ จัดไปครับพี่ชายนะฮะจัดไปครับนะหน้าผ้านี่นะฮะสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันพี่นะสองร้อยยี่สิบบาทเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ จับคู่ไปอ่ะผมให้จับคู่แล้วกันไหนๆก็ไหนแล้วจับคู่ได้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ เลขคนเบอร์สองสามหนึ่งฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่แปดฮะโอ้โห รายการที่แปดมาเป็นผิวลุ้งเลยฮะรายการที่แปดผิวลุ้งลงยาจีวรพระพุทธนะฮะ เลขคนเบอร์สองหกเก้านะครับเลขคนเบอร์สองหกเก้านะครับนะเหรียญอ่าหลวงปู่มหาศิลานะครับเป็นหลวงพระพุทธโสธรเนี่ย นี่ฮะรายการนี้รายการที่แปดนะครับเอาไปครับพี่ชายนะครับสองร้อยยี่สิบบาทนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปฮะรายการที่เก้าโอ้โห รายการที่เก้ามาเป็นเนื้อสองกษัตริย์นะพี่รายการที่เก้ามาเป็นเนื้อสองกษัตริย์เลขค้นเบอร์หนึ่งสามหกฮะหนึ่งสามหกรายการนี้เนื้อสองกษัตริย์ก็จัดไปพี่ชายนะครับราคาเท่ากันพี่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยพี่นะรายการนี้เนื้อสองกษัตริย์ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบฮะ รายการที่สิบมาเป็นเนื้อลมดำพี่โอ้โหองค์นี้ก็สวยนะ องค์นี้ก็สวยนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อลงยาขาวบริสุทธิ์นี่ครับเนื้อลงยาขาวบริสุทธิ์เนื้อเนี่ยฮะลมดำพี่เลขคนเบอร์หกสองหนึ่งฮะเลขคนเบอร์หกสองหนึ่งครับพี่นะรายการนี้รายการที่สิบครับนะฮะสองร้อยนะฮะยี่สิบบาทนะครับ ต่อมาฮะรายการถัดไปนะครับเป็นรุ่นนี้ฮะรวยสำเร็จนะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับอธิษฐานจิตนะฮะที่วัดไตรมิตรวรารามนะครับแล้วก็ที่ธรรมอุทยานนะครับรุ่นนี้พุทธาภิเษกน่าจะประมาณสองสามวาระพี่ชายนะฮะวันนี้ได้มาแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการนี้เป็นตะกรุดเงินเนื้อผงน้ำมันเลขคุณเบอร์สองเก้าศูนย์นะฮะรายการนี้เป็นรายการบนรองจากตะกรุดทองคำเลยพี่รายการนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับองค์นี้ขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่ๆที่สี่ร้อยบาทเนื้อผงน้ำมันนะฮะนี่ฮะสี่ร้อยบาทเลขคุณเบอร์สองเก้าศูนย์นะครับรุ่นนี้เอกลักษณ์คือลายลายมือจะเป็นลายมือจากหลวงปู่นะนี่ฮะทำเบาะแกะจากลายมือหลวงปู่นะเขียนว่าสำเร็จทุกอย่างและขยันนะพี่นะรายการนี้สี่ร้อยบาทนะพี่นะรายการนี้นะฮะลองจากตะกรุดทองคำเลยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้ฮะเปิดออกมารายการนี้เป็นเนื้ออ่านี่ฮะเป็นเนื้อผงขาวนี่ฮะปัดทองนะเนื้อผงขาวปัดทองเลขคุณเบอร์เจ็ดสามสามฮะเจ็ดสามสามครับพี่นะรายการนี้เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทพี่สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่สิบสองฮะ ต่อมารายการที่สิบสามครับโอ้โห รายการที่สิบสามรายการนี้เป็นผงเนื้อผงพุทธคุณนะฮะเนื้อผงพุทธคุณเก่านะครับเพ้นสีนะฮะนี่เพ้นสีนะครับเนื้อผงพุทธคุณเก่านะเลขคุณเบอร์หกสิบห้าฮะรายการนี้เอาไปครับสองร้อยยี่สิบบาทครับสองร้อยยี่สิบบาทที่เนื้อผงนะฮะพระผงสมเด็จนะครับสำเร็จทุกอย่างฮะรายการที่สิบสาม สองร้อยยี่สิบบาทครับ ต่อมารายการต่อไปรายการนี้ปัดหน้าฮะเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าครับผงขาวนะครับปัดหน้าเลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งสี่สองฮะหนึ่งหนึ่งสี่สองพี่รายการนี้เอาไปฮะสองร้อยห้าสิบบาทครับสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะฮะยกคู่ไปได้นะยกคู่ไปเลยพี่เงินหน้าเองทองกันนาคนะยกคู่ไปที่องค์สองร้อยสิบบาทใช่ไหมผมให้ยกคู่สามร้อย แปดสิบบาทนะสามร้อยแปดสิบบาทผมจบให้ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่สิบห้ารายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่โอ้โหรายการเลขคุณเบอร์นะครับเนื้อผงนะฮะน้ำมันพี่เลขคุณเบอร์เจ็ดหกสี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายขอที่สองร้อยบาทพอพี่สองร้อยบาทพอพี่เนื้อผงน้ำมันพี่เลขคุณเบอร์เจ็ดหกสี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับสองร้อยบาทพอพี่ ต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับรายการที่สิบหกนะฮะจะเป็นเหรียญโล่นะครับเป็นเหรียญโล่เนื้อทองทิพย์นะครับอ่าเป็นรุ่นศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นเหรียญพระพรหมนะเลขโค้ดนัมเบอร์องค์นี้นะครับหมายเลขหนึ่งสองศูนย์นะฮะหนึ่งสองศูนย์นะพี่ชายนะองค์ละสามร้อยบาทนะครับรุ่นนี้ได้องค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะรุ่นนี้มาแพงนิดหนึ่งนะครับแต่สามารถจับคู่ได้ห้าเอ่อห้าร้อยนะฮะสามารถจับคู่ได้ห้าร้อยนะพี่นะนี่ฮะเอาเงี้ย ผมแบ่งแบ่งปันเท่าทุนไปเลยนะครับผมขอสองห้าจบให้พี่ สองห้าจบให้แต่ไม่แต่ไม่สามารถจับคู่ได้นะพี่นะขอสองห้าจบให้พี่นะรายการที่สิบหกนะครับเลขคุณเบอร์หนึ่งสองศูนย์นี่ฮะต่อมารายการที่สิบเจ็ดครับนี่ฮะ นี่ฮะรุ่นศักดิ์สิทธิ์พี่นะหลวงปู่นะออกเมื่อเอ่อเก้าธันวาพี่นะ ดีด้วยต่อมาในรายการที่สิบเจ็ดนะครับเลขคุณเบอร์สามห้าเก้าฮะสิบเจ็ดเลขคุณเบอร์สามห้าเก้าครับนี่ฮะตอกศิลาชัดเจนพี่นี่ฮะพรมศักดิ์สิทธิ์นะครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับเปิดออกมาเลขคุณเบอร์หกศูนย์หนึ่งฮะเลขคุณเบอร์หกศูนย์หนึ่งฮะรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับรายการที่สิบแปดครับนะสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาเลขคุณเบอร์สี่เก้าหกฮะเลขคุณเบอร์สี่เก้าหกฮะรายการนี้รายการที่สิบเก้านะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ชายนี่ฮะลุยฮะ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบนะครับรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบรายการสุดท้ายเปิดออกมาฮะรายการนี้เลขคุณเบอร์หนึ่งหนึ่งสองเก้าครับหนึ่งหนึ่งสองเก้าพี่เหรียญพระพรหมนะฮะสวยๆเลยพระพรหมศักดิ์สิทธิ์สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบครับนี่ฮะโอ้อันนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบรายการนี้ครับเดี๋ยวลองเลือกชมดูแล้วกันนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณมากๆครับ